รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กศน.ตำบลหนองบัวแดง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรี่เมียมพลัส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กศน.ตำบลหนองบัวแดง ขอนำเสนอข้อมูล การประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรี่เมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ กศน.ตำบลหนองบัวแดง ตั้งอยู่ในบริเวณห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองบัวแดง ภายในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ กศน.ตำบลหนองบัวแดง มีบุคลากรทั้งสิ้น 4 คนดังนี้ 1. นางปราวิตาสวัสดิ์ศรี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศน.ตำบลหนองบัวแดง 2. นางสาวพิทยาภาแสงกุดเลาะ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล 3. นางสาวอารมณ์นอกสะ ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน และ 4. นางสาวประภัสสรสวนจันทร์ ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้มีครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เป็นผู้ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาให้แก่กศน.ตำบลหนองบัวแดงคือ นายมนูญก้อนเงิน และมีผู้บริหารคือนายประเสริฐประโพสี ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองบัวแดง เป็นผู้มอบนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีข้าราชการครู คือนายเสกสรรงามสมบัติ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ และนายวรพจน์หาญมน ตำแหน่งครู เป็นผู้นิเทศติดตาม พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะต่างๆ ในการดำเนินงานแก่กศน.ตำบลหนองบัวแดง ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้จัดทำระบบฐานข้อมูล หรือ DMIS ของสำนักงานกศน. กศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 กศน.ตำบลหนองบัวแดง มีจำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 4 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 134 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 150 คน รวมทั้ง 3 ระดับจำนวน 288 คน คณะครูกศน.ตำบลหนองบัวแดงได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ ปฏิทินการเรียนรู้ มีการติดตามผู้เรียน ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คณะครูกศน.ตำบลหนองบัวแดง มีการรายงานข้อมูลอย่างเป็นระบบ ในระบบฐานข้อมูล หรือ DMIS ของสำนักงานกศน.คณะครูกศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.ดังนี้ 1. โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 2. โครงการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ มิติเศรษฐกิจ และสภาพแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2565 ด้านคุณธรรม จริยธรรม ครูกศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รักและศรัทธาในวิชาชีพ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีคุณธรรม จริยธรรม ด้านความคิดสร้างสรรค์ ครูกศน.ตำบลหนองบัวแดง มีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมอย่างเป็นระบบ และชัดเจน มีการจัดการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ ตามความต้องการของผู้เรียน มีสื่อนวัตกรรมการสอน เช่น Google Classroom ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลหนองบัวแดง มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มีสภาพอาคารที่เป็นเอกเทศ มีความเหมาะสม มั่นคง และปลอดภัย จัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่น่าเรียน น่าใช้บริการ ดึงดูดความสนใจ และมีจุดเช็คอิน กศน.ตำบลหนองบัวแดง มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา ผู้เรียน ผู้มาใช้บริการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ iPad สัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้บริการ กศน.ตำบลหนองบัวแดง มีการจัดการเรียนการสอน การทำสื่อการสอนในรูปแบบต่างๆ เช่น ห้องเรียนออนไลน์ มี QR Code ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้ มีสื่อสิ่งพิมพ์ที่หลากหลายพร้อมให้บริการ มีการจัดมุมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ มุมส่งเสริมประชาธิปไตย มุมเศรษฐกิจพอเพียง มุมดิจิทัลชุมชน มุมการศึกษาตลอดชีวิต และมุมส่งเสริมการอ่าน ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลหนองบัวแดง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์อย่างเห็นได้ชัด มีแผนการดำเนินงาน มีการดำเนินงาน มีการรายงานผลการดำเนินงาน มีการเผยแพร่การดำเนินงาน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพบกลุ่ม มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของสภาพชุมชน โดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ตามแนวทางที่คิดว่า เรียนวิธีคิด อยู่ให้เป็น ทำให้เย็น ชีวิตเป็นสุข ตามวิถีพอเพียง ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้รับการยอมรับจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี โดยมีครูกศน.ตำบลหนองบัวแดง เป็นผู้ขับเคลื่อนด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ ด้านศาสนา และด้านการปกครอง มีภาคีเครือข่ายในระดับตำบล เป็นผู้ขับเคลื่อน และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง หรือ MOU ร่วมกับหน่วยงาน ภาคีเครือข่าย เทศบาลตำบลหลวงสิริ เทศบาลตำบลหนองบัวแดง โรงเรียนบ้านหนองป้อง โรงพยาบาลหนองบัวแดง โรงเรียนบ้านหนองลุมพุก สาธารณสุขอำเภอหนองบัวแดง สถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองบัวแดง สำนักงานส่งเสริมปกครองท้องถิ่นอำเภอหนองบัวแดง และวัดเขตบ้านลาดใต้ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้งานได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน กศน.ตำบลหนองบัวแดง ได้จัดกระบวนการเรียนการสอน ถ่ายทอดให้ความรู้แก่นักศึกษาในหลายรูปแบบ เนื่องจากนักศึกษาบางคนไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรม การเรียนรู้แบบพบกลุ่มได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากมีภาระหน้าที่ในด้านการปฏิบัติงาน ด้านครอบครัว ด้านสุขภาพ ไม่ว่าการเรียนรู้แบบออนไลน์ ใช้สื่อมัลติมีเดีย เพื่อให้นักศึกษาในพื้นที่ตำบลหนองบัวแดง สามารถเรียนรู้และนำไปใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองบัวแดงได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมจึงเป็นอีกกลไกหนึ่งทางสังคมในการระดมพลังจากภาคีเครือข่ายเพื่อจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ